อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ESPN สื่อเจ้าดังรายงานว่าเอ็มบัปเป้เตรียมประกาศอำลา PSG อย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า เอ็มบัปเป้กำลังจะหมดสัญญากับทีมในซัมเมอร์นี้ แม้จะมีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีก1ปี แต่เจ้าตัวก็ยืนยันก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าว ล่าสุด ESPN รายงานว่าเอ็มบัปเป้เตรียมประกาศการตัดสินใจของตัวเองที่จะออกจาก PSG ในสัปดาห์หน้า และได้ปฏิเสธข้อเสนอใหม่ของ PSG แล้ว คาดการณ์กันว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหลังจากตกเป็นข่าวอย่างหนักตั้งแต่ปี 2022 ที่เจ้าตัวหมดสัญญาแต่สุดท้ายอยู่กับสโมสรต่อไป ขณะเดียวกันกับฝั่ง PSG ล็อกเป้าหมายไปที่ลาเฟล เลอา แนวรุกตัวเก่งของเอซีมิลานเข้ามาเป็นตัวแทน มาริโอ โลคาเตลลี่กองกลางของยูเวนตุสกระตุ้นทีมให้มีความดุดันกว่านี้ หลังบุกแพ้อินเตอร์มิลาน 1-0 ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อินเตอร์ได้ประตูชัยเกมนี้จากการทำเข้าประตูตัวเองของเฟเดริโก กาติอย่างโชคร้าย ทำให้ทีมของอิซากิเก็บเพิ่มเป็น 57 คะแนนจาก 22 นัด ขยับหนียูเว่เป็น 4 แต้ม แถมยังมีเกมในมืออีก 1 นัดด้วย ตลอดทั้งเกมนี้ผู้มาเยือนได้โอกาสยิง 3 ครั้งแต่ไม่เข้ากรอบเลย ซึ่งทางโลคาเตลลี่กระตุ้นให้ทีมมีความดุดันมากขึ้นกว่านี้ในเกมถัดไป น่าเสียดายที่เกมแพ้วันนี้ แต่เราก็ต้องดูกระบวนการในการเติบโต เริ่มต้นจากเกมถัดไปที่พบกับอูดิเนเซ่ แน่นอนเราผิดหวังที่แพ้ แต่ผมมั่นใจว่าเราสามารถพัฒนาต่อไปได้ และเดินหน้าแบบนั้นต่อไป ผมศรัทธาในทีมชุดนี้ เส้นทางยังอีกยาวไกลในซีซั่นนี้ และเราต้องเดินหน้ากันต่อ มัสซิมิเลียโน อัลเลกีเทรนเนอร์ของยูเวนตุสชี้ให้ทุกคนเห็นอีกครั้งว่าอินเตอร์มิลานคือทีมเต็งแชมป์หลังเป็นฝ่ายเอาชนะม้าลายของตัวเองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยูเว่พลาดโอกาสแซงจ่าฝูงอย่างน่าเสียดายเมื่อพ่ายต่ออินเตอร์ 1-0 ในศึกบิ๊กแมตช์เซเรียอา ทำให้ยอดทีมจากมิลานฉีกหนีเป็น 4 คะแนน แถมยังเหลือเกมในมืออีก 1 นัด เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมที่ยาก ครึ่งแรกเกมสูสีกันพวกเขายิงประตูได้ เราพลาดไป 1 ครั้งจากวลาโฮวิช เกมเปิดมากขึ้นหลังจากพักเบรกและเป็นเกมที่น่าดูมากขึ้นด้วย เนื่องจากพวกเขาอันตรายในจังหวะการเล่นโต้กลับ เราต้องปรับปรุง แต่ก็ต้องยินดีกับลูกทีมด้วยสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำ เราไม่ได้คาดหวังว่าการอยู่ในตำแหน่งนี้ในเดือนมิถุนาเพราะอินเตอร์และยูเว่เริ่มฤดูกาลแตกต่างกันมาก เราพอใจกับการทำได้ดี แต่ก็หัวเสียกับความปราชัย แต่ผมพูดเสมอว่าอินเตอร์คือตัวเต็งสำหรับสคูเดโต้และผมยังมองแบบนั้น มาคุสุลามกองหน้าอินเตอร์มิลาน ยกประตูชัยนัดชนะยูเวนตุสเป็นเครดิตของทั้งทีมที่ช่วยกันคว้า 3 คะแนนสำคัญเอาไว้ได้ อินเตอร์ทำคะแนนหนียูเว่เป็น 4 คะแนน หลังเปิดรังเอาชนะไปได้ 1-0 ในศึกบิ๊กแมตช์กัลโช่เซเรียอา ประตูตัดสินในเกมนี้มาจากจังหวะที่นิโคล่าบาเรล่าเปิดเข้ามาในเขตโทษ เบนจามินปาวาตีลังกายิงไม่โดน มาคุสตูลามพยายามเข้าบอล ก็วืดอีก สุดท้ายบอลไปโดนเฟเดริโก กัตติเปลี่ยนทางตุงตะข่าย แม้หลายคนพยายามให้เป็นเครดิตของตูราม แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่เลย มันไม่ใช่ประตูของผม มันเป็นของทีม มันช่วยเราได้ 3 คะแนนและเราก็แฮปปี้กันมากๆ เรามีความสุขที่คว้าชัยชนะ เราได้ 3 แต้มสำคัญกับคู่แข่งที่ยากมาก มันน่าประทับใจ แต่ยังมีอีกหลายเกมให้ลงเล่น และทุกทีมก็ล้วนแต่แข็งแกร่ง ซิโมเน่ อินซากิเทรนเนอร์อินเตอร์มิลานพอใจ ทีมได้ชัยชนะเหนือยูเว่ แต่การลุ้นสคูเดโต้ยังเป็นเส้นทางอีกยาวไกล เราได้รับชัยชนะมันเป็นเกมที่สำคัญ และคู่ควรที่เราต้องการด้วยผู้เล่นทั้งทีม แนวทางที่เราได้เตรียมตัวการเล่นและการ control เกมเราแฮปปี้กันมากๆ ขณะที่แฟนบอลก็ผลักดันเราตั้งแต่ช่วงวอร์มจนกระทั่งจบเกม และจากนั้นต่อไปอีก นักเตะทำงานอย่างหนักตลอด 7 เดือน แต่เราต้องลุยกันต่อไป นี่เป็นเพียงก้าวในการเดินทางอันยาวไกล ยูเว่และมิลานจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน